ถ้าคนไปดอยนาเกียนอำเภออมก๋อยแล้วไม่ได้ขึ้นดอยทองหลู่ก็เหมือนยังไม่ถึงที่หมาย นี่คือเส้นทางที่นักผจญภัยที่แท้จริงต้องลอง ม่อนกองข้าว เป็นเส้นทางเดินป่าที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติอันสวยงามในตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ และหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ท้าทายที่สุดคือ ดอยทองหลู่หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าดอยธง ด้วยความสูงและความชันที่โด่งดังในความยากลำบาก ดอยนี้ไม่ใช่แค่จุดชมวิว แต่ยังเป็นการทดสอบความกล้าหาญของนักเดินทางด้วย ที่มาของดอยทองหลู่ดอยทองหลู่ตั้งอยู่ในตำบลนาเกียน ซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขาสูงที่ยังคง รักษาวิถีชีวิตของชนเผ่าพื้นเมืองไว้อย่างเหนียวแน่น เส้นทางม่อนกองข้าว เชื่อมโยงหมู่บ้านต่างๆ ในตำบลนาเกียน พร้อมจุดแคมปิ้งกลางป่าและจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทะเลหมอกในฤดูหนาวได้อย่างงดงาม ดอยทองหลู่ได้รับความนิยมจากนักเดินป่าเพราะความชันที่ท้าทายและวิวที่สวยงามคุ้มค่าทุกก้าวที่ขึ้นไป ทำไมต้องไปวิว 360 องศาจากยอดดอยที่เปิดให้เห็นภูเขาสลับซับซ้อนของอมก๋อย จุดตั้งแคมป์ที่เงียบสงบ เหมาะสำหรับการพักผ่อนและสัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง เส้นทางที่ผ่านลำธารน้ำตกและป่าไผ่ เหมาะสำหรับคนรักการผจญภัยที่ต้องการความท้าทายและความงาม ถ้าคุณคิดว่าการผจญภัยคือการออกจาก Comfort Zone ยินดีต้อนรับสู่ ดอยทองหลู่ดอยธงแห่งอมก๋อย ที่ความชันคือบททดสอบ และวิวคือรางวัลของคนกล้า เส้นทางม่อนกองข้าว ไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคน แต่ถ้าคุณมาถึงตำบลนาเกียนแล้วไม่ขึ้นดอยนี้ คุณยังมาไม่ถึง เคล็ดลับสำหรับนักเดินทาง ฤดูหนาว พฤศจิกายนกุมภาพันธ์เป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดสำหรับการเดินป่า ควรมีไกด์ท้องถิ่นนำทาง เพราะบางช่วงของเส้นทางอาจไม่มีสัญลักษณ์ชัดเจน เตรียมอุปกรณ์แคมปิ้งให้พร้อม รวมถึงอาหารและน้ำดื่ม คุณพร้อมจะพิชิตดอยทองหลู่แล้วหรือยัง ถ้าคุณเป็นนักผจญภัยตัวจริงนี่คือสนามประลองที่รอคุณอยู่
นะครับ จันทบุรีไปหนึ่งคนแล้วเออพี่โอไปแล้วดูให้ดูลายนะครับ ลายสดสดเขียวเขียวๆครับ
ไปเชื่อมอีกดอยได้
ผมจะ